ถูกต้องนั้นจัดว่าเป็นงานยากอย่างหนึ่ง คนงานเหล่านี้สามารถผูกเหล็กได้ในอัตราวันละ 28 ตัน หรือเดือนละ 840 ตัน คอนกรีตสำหรับเทที่ตัวเขื่อนนั้นรถบรรทุกจะนำมาจากโรงผสมคอนกรีตไปส่งให้แก่รถปั้นจันและในเที่ยวหนึ่งสามารถบรรทุกถังคอนกรีตซึ่งมีความจุเกือบ 4 ลูกบาศก์เมตรได้ 3 ถัง การเทคอนกรีตที่ดำเนินไปตลอดเวลา 24 ชั่วโมงนั้นเคยเทได้อย่างสูงถึงวันละเกือบ 4,000 ลูกบาศก์เมตรและเมื่อสร้างเขื่อนนี้เสร็จจะใช้คอนกรีตไป 970,000 ลูกบาศก์เมตรและซีเมนต์ 275,000 เมตริกตัน
17 พฤษภาคมค่ะ ย้อนไปเมื่อพุทธศักราช 2507 ค่ะ เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรเสด็จไปเปิดเขื่อนค่ะ เขื่อนภูมิพลนะคะ เป็นเขื่อนคอนกรีตโค้งขนาดใหญ่ สร้างปิดกั้นลำน้ำปิงที่บริเวณเขาแก้วอำเภอสามเงา จังหวัดตาก เดิมเรียกเขื่อนยันฮี ต่อมาเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม ปี 2500 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรได้พระราชทานพระประมาภิไธยให้เป็นชื่อเขื่อน และได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน ปี 2504 เริ่มดำเนินการก่อสร้างตัวเขื่อน ระบบส่งไฟฟ้า อาคารโรงไฟฟ้า และองค์ประกอบต่างๆ เขื่อนภูมิพลเป็นเขื่อนอเนกประสงค์ รองรับน้ำได้สูงสุด 13,462 ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ ซึ่งนอกจากจะใช้ระบายไปเพื่อการเกษตร การอุปโภคบริโภค ตลอดจนคมนาคมขนส่ง ก็ยังใช้ผลิตกระแสไฟฟ้า พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีเปิด เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม ปี 2507 นอกจากจะช่วยหล่อเลี้ยงพื้นที่การเกษตรกว่า 10 ล้านไร่ ส่งเสริมอาชีพประมงเป็นมูลค่ากว่า 400 ล้านบาทต่อปี ผลิตกระแสไฟฟ้าได้ 64,000 ล้านหน่วย ยังเป็นเขื่อนที่ช่วยบรรเทาปัญหาอุทกภัย และสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวให้กับประชาชนในบริเวณใกล้เคียงอีกด้วยค่ะ วันนี้เมื่อวันวาน 17 พฤษภาคม ปี 2507 ค่ะ
โอ้60 ปีพอดีนะ
ค่ะ
ในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับเสด็จพระราชดำเนินเปิดเขื่อนภูมิพล
ค่ะ
นะ ภาพที่ท่านผู้ชมเห็นนี่เป็นภาพจากหอภาพยนตร์นะครับ โอ้โหดูมุมสูงครับ
ค่ะ
นะเข้าใจว่าใช้เฮลิคอปเตอร์ถ่ายในยุคนั้นนะไม่มีโดรน
ใช่ค่ะเป็นเขื่อนคอนกรีตโค้งขนาดใหญ่ค่ะ
นะฮะ นี่ตั้งแต่ตอนสร้างอยู่เลยนะฮะ ตั้งแต่ตอนสร้างเลยนะ โอ้โหดูสิ
ขนาดต่างๆกัน เพื่อนำไปผสมคอนกรีต
กลายมาเป็นเขื่อน นะ
หินที่ระเบิดออกมาใช้นั้น
ใหญ่ที่สุดนะตอนนั้นนะ
มีจำนวนถึง
นะ
1,060,000 ลูกบาศก์เมตร
โอ้โหเนี่ย
การผูกโครงเหล็กเสริมคอนกรีตอันถูกต้องนั้นจัดว่าเป็นงานยากอย่างหนึ่ง คนงานเหล่านี้สามารถผูกเหล็กได้ในอัตราวันละ 28 ตัน หรือเดือนละ 840 ตัน คอนกรีตสำหรับเทที่ตัวเขื่อนนั้นรถบรรทุกจะนำมาจากโรงผสมคอนกรีตไปส่งให้แก่รถปั้นจันทร์และในเที่ยวหนึ่งสามารถบรรทุกถังคอนกรีตซึ่งมีความจุเกือบ 4 ลูกบาศก์เมตรได้ 3 ถัง การเทคอนกรีตที่ดำเนินไปตลอดเวลา 24 ชั่วโมงนั้น เคยเทได้อย่างสูงถึงวันละเกือบ 4,000 ลูกบาศก์เมตร และเมื่อสร้างเขื่อนนี้เสร็จจะใช้คอนกรีตไป 970,000 ลูกบาศก์เมตรและซีเมนต์ 275,000 เมตริกตัน เขื่อนภูมิพลมีลักษณะเป็นเขื่อนรูปโค้ง
นี่เป็นคลิปจาก
มีความสูง
หอภาพยนตร์นะฮะที่
ค่ะ
ยาว
ทำให้เห็นตั้งแต่ขั้นตอนการก่อสร้างใช้คอนกรีตเท่าไหร่ใช้คนงานทำยังไง
280 ฐานเขื่อนกว้าง 92 เมตร นับได้ว่าเป็นเขื่อนใหญ่ที่สุดในเอเชียอาคเนย์
อืม
เพราะต้องไม่ลืมว่าในยุคโน้นนะครับ
ในบรรดาเขื่อนเป็นปัจจุบัน และใหญ่เป็นอันดับ 7 ของโลก
ก่อนปีพุทธศักราช 2505 เนี่ย 507 เนี่ย
ค่ะ
การก่อสร้างสิ่งก่อสร้างใหญ่ๆอย่างเงี้ย
อืม
มันยังไม่เยอะเทคโนโลยีมันยังไม่ก้าวหน้าเหมือนปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
ในขณะนี้
โอ้โหต้องใช้ความพยายาม
การก่อสร้างทางระบายน้ำล้น
อย่างมากเลยครับ
ได้ดำเนินไปจนใกล้จะเสร็จลงแล้ว
ยุคโน้นนะครับ แล้วก็ 17 พฤษภาคม
ทำให้การปฏิบัติงานในอุโมงค์นั้นเป็นการเสี่ยงอันตราย
2507 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 9 เสด็จ ไปทรงประกอบพิธีเปิดเขื่อนภูมิพล แล้วนี่คือภาพที่เราเห็นเป็นประจำก็คือภาพเขื่อนภูมิพลมุมนี้ฮะ
ใช่ค่ะก็เขื่อนนี้เป็นเขื่อนกำเนิดไฟฟ้าพลังน้ำแห่งแรกของประเทศไทยและเป็นเขื่อนใหญ่อันดับ2ในภูมิภาคส่วนนี้ของโลกรัฐบาลจึงได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตขนานนามเขื่อนนี้ว่าเขื่อนภูมิพลเพื่อเป็นสิริมงคลและเป็นสุภนิมิตสำหรับชาติและประชาชนชาวไทยสืบไปค่ะ
ครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ